ไปค่ะพี่น้องไปต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซื้อตุ้มหูเนี่ย คู่ละเท่าไหร่ค่ะ ฮะ คู่ละยี่สิบใช่ไหมคะ เอาเครื่องบ่ได้ เอา เอาลงมาเป็นพวงเลย เราจะซื้อตุ้มหู นี่ค่ะคนสวย ไป เดี๋ยวตุ้มหูขอถุงใส่น้ำเนี่ยค่ะ คือว่ามีกล้วย น้ำว้าวะ ไปมาทางพี่ อยากได้กล้วยที่จริงเราหนูไม่ย่างไม่นี่หนูสิว่าจะซื้อกล้วย อาโกวาโกเพียซึม <laughs> ซึม กล้วยน้ำว้าอยู่หม้องใดเหรอ เอามุมนี้ก็มีอีกนะ อันเอาน้ำหอมกินบ่ใส่นะคะ
จะขวดเขาสวย
ขวดหนึ่งค่ะ
เจ้าโหสอดคนเราดึงปากคนมาอยู่คนครับ
อยากได้กล้วยน้ำว้าให้ซื้ออยู่ไสวะคือบ่มีแหม มีอยู่ร้านเดียวแต่ว่ามันดิบคัก ไปมาทางพี่ ลูกแก้วหนักไหมลูกมาพี่หมายถือไหม ได้อยู่ปะ กล้วยหวีละเท่าไหร่ค่ะ
ไปทางไหนเนาะหลานก็ได้
อีกจักมือจังสิกินได้ค่ะเนี่ย สองหวีนี่เอ่อทั้งหมดนี่หวีใดไปจะได้กินเร็วกว่ากันแม่ หวีนี่เต แต่ว่าหนูขึ้นมากันนี่เอาเอาอันนี้ก็ได้
เพื่อเอาหน่อยแท้อยู่บ้านอันใหญ่กว่านี้เด้
เว้าฮอดกล้วยหรือเว้าฮอดหยังนี่
ฮอดเจ้าของ
เอามาถือมาถือปิ๊ปิ๊ ไป
พวกขาคนนี้นะเดี๋ยวมันหล่น
กุ้งเต้นกินฮอดมินนี่เนาะ
อู้นี่สดสดไหม
มัน สองร้อยเย่ โลละสองร้อย
เรียบร้อยไหม
มา อันนี้ร้าน อันนี้เป็น อันนี้เป็น signature ของตลาดคลองถมเลยถ้าเกิดว่ามาปุ๊บบ่ได้กินนี่คือมาบ่ฮอด แม่สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ย
สวัสดีครับ
สดิ้งเสียแล้วบ่ค่ะ
เบิดแล้วสดิ้งเบิดแล้ว
สดิ้งหมดแล้ว
สดิ้งหมดแล้ว
จังใดก็ว่าสดิ้งแล้วต้องจิ้งหรีดอย่างเดียวแล้วตอน
ก็จะหนูสดิ้งเองได้บ่ <laughs>
มดเลยดีลูกมดมด
มื้อนั้นหลานหนูมันซื้อหยังก็มันซื้ออันนี้เด้เนาะค่ะแม่นบ่ ที่หนูมาซื้อมันซื้อหนึ่งหรือซื้อนี่
บักเบิ่มไปทางเลยวะ
เอา เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ เอาสักสามสิบบาท
คือมาคำแต่ลูก
พ่อหนูมาฮอดแล้วหนูว่าหนูเสียนมาซื้อสุดท้ายแล้วหนูสิได้เหมาเบิดเลยจังซี่นะ เพราะว่าหนูเพราะว่าหนูเข้าทางพุ่นบัดได้แต่สดิ้งมันเบิด
แต่หนูเดินมา
เมาเมาเลยตอนนี้เมา
แม่นเด้อ
คือกันป่ะนี่
แต่ว่าแมงอันนี้หนูกินบ่ค่อยได้หลาย มื้อนั้นหลานหนูมันซื้อไปกินมันก็แซ่บ
ฮ้อนบ่ ไม่จักบาทแบบ เอาสองมานะ
อันนี้เป็นร้าน signature ของตลาดเลยถ้าดอกเหมยมาย่ำได้ดอกเหมยต้องได้กินถ้าบ่ได้กินแมงสดิ้งทอดร้านนี้นี่ถือว่ามาบ่ฮอดตลาดนัดคลองถมเมืองพล นะคะ นั่นแม่เนาะแม่ค้าก็ใจดีค่ะรถแรกแจกแถมพร้อม <laughs>
สวยสวย
เพิ่นซื้อกับคนสวยๆอันนี้เป็นร้านของคุณพ่อคุณแม่ของน้องบิวพรประภานะคะเป็นนักร้องวงไอไม่ผัวแล้วน้องสาวหนูเอง เพราะฉะนั้นแล้วใครผู้ใดที่ย่างผ่านไปผ่านมาถ้าว่ามาตลาดนัดคลองถมเมืองพ้นนี่แต่ว่ามาแวะร้านนี้นี่ถือว่าพลาดถือว่ามาบ่ฮอด ต้องมาแวะอุ้ยพี่ปีมันน้อยโพดหนูมากันใหญ่กว่านี้
เอาไปกินอยู่บ้านกัน
<laughs> ปะฝนมันสิตกแล้วโอเคพ่อสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะสาธุค่ะแม่ ขอบคุณค่ะปากเฮาอย่างต่อ แล้วก็มีอีกหลายๆ
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ที่ ที่จริงเราอยู่เนี่ยมีมีแต่แนวแซ่บๆ
บักบึ้มไปทางไหนวะ
เอาอะไรไหมเอานักเก็ตเอาไก่เอา อะไรไหม ไม่เอาแล้ว กินถุงพลาสติกไหมล่ะ <laughs>
ผู้แบกกองเลย
เบิ้งทายทายเบิ้งผู้แบกของพี่น้อง
มันเด็ดมันเด็ดเตะหินลมเลย
<laughs> ลูกสาวอ่ะมีมือนี้มีลูกสาวสองคน
เอาสิมืดมันสิมืดปิดกล้อง
มามานี่มานี่
เนี่ยปิดตรงนี้ละปิดตรงนี้ละ
เอามันมืดมันมืด นาแหลกก็หีหมาหน่อยนี่มาทั้งพี่ มาเอาสำหรับผู้ใดที่อยู่อำเภอพ้นหรือว่า
เพอพลเพอพล
อำเภอใกล้เคียงนะคะก็สามารถ มา แวะตลาดตลาดมันมีทุกวันเลย
เดินทางมา สู่วันพุธ
ทุกวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วสรุปแล้วมือใด
วันพุธ
วันพุธวันเดียว
ทุกวัน ทุกวันพุธไหม
ทุกวัน ทุกวันพุธ
Yes sir
ทุกวันอาทิตย์ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
วันพุธอย่างเดียว
วันพุธอย่างเดียว โอ้ยจิ้มปาก อืมยามันดิจิ้มปากหวยมันแหลมเด้นี่
กินแต่ผู้เดียว
ก่อน เอาบอกกันไปแล้ว
<laughs> โอเคค่ะฝากไว้น้ำกันแล้วกันค่ะฝากดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขนะคะผ่านทางช่องดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขดอกเหมยสาวมาล่ำสิ่งสดิงวิผู้ใดทอฝากช่องตัวเองสิคะ
แสนสถานพีเค กดไลค์กดซับสไครต์ รับรอง
บอกกด
แล้วแต่เจ้า
<laughs> บายบาย
ครับผมทายทายทาย